รายการแกะรูปหนังฟังเรื่องเล่า วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องเหมรยบน เหมรยหนังตะลุง ให้พี่น้องได้ชมได้ฟังกันเลยครับ มีคุณลุงคนหนึ่งนี่แกเป็นคนใต้ แต่เดินทางไปทำงานอยู่แถวชายแดนเขมร หลังจากการทำงานเป็นวันว่างนี่ก็ชอบเข้าป่าไปล่าสัตว์ ทุกทีก็ไปล่าสัตว์เป็นปกติแหละครับ ยิงนกตกปลาตามประสาคนชอบล่า อยู่มาวันหนึ่งเป็นวันหยุด ก็ออกไปล่าสัตว์ตามปกติ ในระหว่างที่ล่าสัตว์อยู่ก็นึกอยากจะเปลี่ยนพื้นที่ที่จะไปล่าสัตว์ ในระหว่างที่เปลี่ยนพื้นที่นั้นในป่าก็กลับมืดวังเวง ฟ้าครึ้มมืดมนโดยไม่ทราบสาเหตุ สัตว์นี่ก็ไม่มีให้เห็นสักตัวเลยแหละครับ จะกลับบ้านนี่ก็หาทางออกไม่เจอ ในระหว่างเดินหลงป่าอยู่นี่ก็รู้สึกว่าเจ็บเยี่ยว ก็เลยไปเยี่ยวที่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง หลังจากที่เยี่ยวเสร็จนี่เลยตัดสินใจว่า เดินหาทางออกต่อดีหวา ก็เดินไปเรื่อยๆ แต่ก็สังเกตว่าไซเราเวียนกลับมาที่ต้นไม้ต้นเดิมที่เราเยี่ยวตรงนี้ก็ไม่รู้ นี่มันรอยที่เราเยี่ยวแรกเดียวนี่ แปลก หรือเราจะหลงป่า หรืออะไรบังตา ร่างกายก็เริ่มอิดโรย เพราะหิวข้าวหาอะไรกินไม่ได้เลย ทางออกก็หาไม่พบ หลังจากนั้นก็ติดอยู่ในป่าหลายวันเลยครับ ร่างกายก็ซูบผอม อาการก็เริ่มอิดโรย ลุงคนนี้เลยยกมือขึ้นท่วมหัวแล้วก็บนว่า ถ้าตัวเองหาทางออกจากป่านี้ได้จะรับหนังประถมไอ้ลูกหมีมาเล่นที่บ้าน หลังจากที่บนบานออกไปนี่ก็พอรุ่งเช้านี่เดินๆ ก็ไปพบกับผู้หญิงชาวเขมรคนหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงคนนี้เลยครับได้ช่วยลุงให้ได้ออกจากป่า พาไปส่งถึงที่พักที่ตัวเองมาทำงาน หลังจากนั้นคนสองคนก็เกิดความรักกัน ไปมาหาสู่กัน จนลุงกับผู้หญิงชาวเขมรคนนี้ก็เลยตัดสินใจมาสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันที่ตำบลแหลม อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช เวลานี่ก็ผ่านไป 10 กว่าปีเลยครับ ศีลบนที่ตัวเองได้บนไว้ในป่านี่แกก็ลืมหายไปเลย อยู่มาวันหนึ่งแกไข้หนักครับ เดินก็ไม่ได้ ยกขึ้นไม่ได้ กินไรก็ไม่ได้ ญาติๆ ต้องพาตัวนำส่งโรงพยาบาล พอไปถึงโรงพยาบาลนี่หมอก็บอกว่าปกติทุกอย่าง แต่แกเจ็บทรมานเหมือนอีตาย ผลสุดท้ายแกก็คิดขึ้นได้ว่าอาการที่แกเป็นอยู่นี่ มันมีอาการเหมือนตอนที่แกหลงอยู่ในป่าในสมัยนั้นเลย ก็จำขึ้นได้ว่าตัวเองนี่ได้บนรับหนังประถมไอ้ลูกหมีเอาไว้ แต่ทำพรือล่ะครับ ฐานะทางบ้านตอนนี้ยากจน เงินทองก็ขัดสน ไม่ว่าใครมาเยี่ยมที่บ้านแกก็เล่าให้ฟังครับว่าแกนี่ติดเหมรยบนหนังอยู่ ผู้ใหญ่บ้านที่อยู่บ้านติดๆ กันนี่แกก็อาสารับหนังให้เอง พอรับมาถึง หนังประถมให้ลูกหมีได้ทำการแก้บนให้ สิ่งที่ไม่น่าคาดคิด ขนพองสยองเกล้า ภายในระยะ 3 วันแกกลับหายปกติทุกอย่าง อาหารการกินที่กินไม่ได้กลับกินได้ จากที่ยกขึ้นเดินไม่ได้ เพื่อนต้องยกกลับมาเดินได้ปกติ ขอบคุณเรื่องเล่าดีๆ จากน้องไข่จง นักร้องนำวงดาวจุฬา เจ้าของเพลงขอแฟนฉันคืน ไว้ ณ ที่นี้ด้วยครับ